สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะจ๊ะ อืมตอนนี้เลยนะ ตอนนี้เลย ถ้าเกิดเขาพูดหรือคุยกับคุณได้หรือส่ง message หาคุณได้นะ เขาจะพูดกับคุณว่ายังไง อ่าแม่หมอจะอ่านเป็น dialogue นะคะ เขาจะพูดกับคุณว่ายังไงจ๊ะ รู้ไหมว่าตอนนี้ฉันเจ็บปวดหัวใจเหลือเกิน หรือฉันก็ใจร้อนมากๆเลย ฉันมีการอึดอัดหัวใจ ร้อนใจมากๆ เพราะว่าคิดถึงเธอมากๆเลยตอนนี้เลย อยากส่ง message หาเธอ เพราะว่าคิดถึงสุดๆ แล้วก็ปวดหัวใจมากๆ เจ็บปวดหัวใจที่เราสองคนจะต้องเงียบใส่กันปิดกั้นหัวใจของกันและกัน รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมาก ฉันอยากที่จะแบบตรงมาหาคุณเลยแล้วก็บอกรักคุณ ฉันอยากจะบอกคุณว่า ฉันฉันอยากจะบอกเธอว่า ฉันมีความต้องการเธอมากๆ ฉันส่องดู story ของเธอแล้วเธอเนี่ย รู้สึกมีพลังงานดึงดูด ฉันมากๆเลย ฉันมีความต้องการเธออย่างรุนแรง แล้วฉันก็ใจร้อนด้วย ใจร้อนที่อยากจะพบจะเจอกับเธอ ใจร้อนที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเธอ และฉันอาจจะมีแบบ อารมณ์ สิบแปด บวกกับเธอค่อนข้างรุนแรง เวลาฉันส่อง story ของเธอ แต่ว่าฉันก็พยายามเก็บกดความรู้สึกนั้นไว้ ไม่อยากให้ทำลายความสัมพันธ์ของเรา ไม่อยากให้ทำลายความสัมพันธ์ของเรา อยากให้ความสัมพันธ์ของเรา เป็นไปอย่างสวยงามอย่างนี้ ทุกๆวันฉันเฝ้ารอคอยที่จะได้พบเจอกับเธอ หรือได้ส่อง story ของเธอ เพื่อความสุขของฉัน ฉันดูเหมือนเห็นแก่ตัวที่ฉันไม่ได้ take action กับเธอ ไม่ได้บอกรักเธอ แอบรักเธออยู่เงียบๆ แอบส่องเธออยู่เงียบๆ และมโนจินตนาการกับเธอในเรื่อง สิบแปด บวก ฉันขอโทษที่ฉันเห็นแก่ตัวกับเธอ แต่ฉันอยู่ในสภาพที่ยังไม่สามารถ take action อะไรได้เลย ฉันขอโทษนะ ฉันรักเธอ ฉันถึงได้ทำแบบนี้